นักวิจัยทั่วโลกต่างพยายามที่จะไขปริศนาของ Stonehenge บางคนเชื่อว่าเป็นปฏิทินยักษ์ บางคนเชื่อว่าเป็นสถานที่ในการทำพิธีกรรมการรักษา และบางคนก็เชื่อว่าเป็นศูนย์รวมทางสังคมและการเมืองของคนโบราณ การค้นพบหมู่บ้านโบราณที่เรียกว่า The Rington Walls ได้เผยให้เห็นถึงชีวิตประจำวันของผู้คนที่สร้าง Stonehenge มีร่องรอยของบ้านไม้ เครื่องปั้นดินเผา และอาหารที่พวกเขากิน ทำให้เราสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวในยุคนั้นได้มากขึ้น Stonehenge ไม่ใช่แค่อนุสาวรีย์ในประวัติศาสตร์ แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสมัยนิยม ทั้งในภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ และวิดีโอเกม เรื่องราวของมันยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน และนักสร้างสรรค์อย่างไม่รู้จบ ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา มีการดำเนินโครงการการอนุรักษ์ขนาดใหญ่ เพื่อรักษาและบูรณะ Stonehenge ชิ้นส่วนที่ล้มลงได้รับการยกขึ้นและซ่อมแซม เพื่อให้โครงสร้างโบราณแห่งนี้ยังคงยืนหยัดต่อไปเพื่อคนรุ่นหลัง การค้นหาคำตอบยังคงดำเนินต่อไป แม้จะมีการค้นพบมากมาย แต่ความลับของ Stonehenge ก็ยังคงถูกซ่อนไว้ในทฤษฎีที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ และหลักฐานที่ยังรอการขุดค้น อนาคตของการวิจัยจึงยังคงเปิดกว้างเสมอ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยังคงดำเนินต่อไป มีการนำเทคโนโลยีทางดาราศาสตร์มาใช้ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำในการจัดเรียงหิน และเพื่อค้นหาความลับที่อาจจะยังถูกซ่อนไว้ในความเชื่อมโยงกับดวงดาว ในที่สุด Stonehenge ก็ได้ไม่ใช่เป็นแค่กองหินในอดีตอีกต่อไป แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ และเป็นหลักฐานของความสามารถและภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ยังคงยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้ การเดินทางสู่ความจริงยังคงดำเนินต่อไป แต่ Stonehenge ก็ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามท่ามกลางความมืดมิด เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกในอดีตกับปัจจุบัน และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอการค้นหา